อ่า สวัสดีครับกับผมโอซอน YouTube นะ อ่า วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod ดาบ อ่า มันเป็นดาบอะไรไม่รู้อะแต่ว่าเป็นดาบไฟกับดาบน้ำ อ่า รอแป๊บนึง อ่ะ แล้วก็นี่ไงดาบไฟกับดาบน้ำ อ่า เราก็มาลองกันเลยเป็นยังไง แบบ เดี๋ยวผมหาม็อบ อ่า ดาบนี้สามารถ craft ในโลก Survival ก็ได้นะ โอเค มาลองตัวแรกมา zombie pig อ่า zombie pig ต้องลองดาบน้ำ อ่า ทีเดียวตายเลย เดี๋ยวลองดาบไฟกับ zombie pig หน่อย ก็ตายเหมือนกัน อ่า slime โอ้โห ต่อไปก็ดาบน้ำหน่อย ก็แหลก โอเค ทำให้ slime แหลก slime ทำให้แหลกมากเลย อ่า ดาบไฟกับดาบน้ำเมื่อฟันเราจะมีเอฟเฟกต์ป้องกันไฟกับอยู่ในน้ำนานนะ ถ้าใช้ดาบน้ำก็เอฟเฟกต์อยู่ในน้ำนาน ถ้าดาบไฟก็อยู่อยู่ในไฟได้นาน อ่าคล้ายมนุษย์ไฟเลย อ่า สามารถเล่นใน Survivor เกมก็ได้นะ mod เนี้ยไม่ต้องเสี่ยงก็ได้ หรือใครอยากจะเสกก็ตามใจนะฮะ อ่า นี่ก็คือวิธี craft นะ แบบ เดี๋ยวผมทำให้ดูวิธี craft อ่ะ อันนี้เป็นวิธี craft ดาบไฟนะฮะ อ่าทำอย่างนี้อ่ะทำดูนะฮะ อันเนี้ยอะไรเนี่ย เอาหินที่ทำไฟแก๊สแบบเนี้ยดูเลยนะฮะ กดไป อ๋อ มีสองอันแล้ว โอแลก อ่า โอเค วิธีทำดาบน้ำก็ง่ายมาก อ่า อุปกรณ์เนี่ยที่ผมเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็กดไปเลย อ่า แต่แต่ว่าถ้าเกิดดูอย่างนี้มันก็มีอันเดียว แต่ถ้าดูแบบนี้จะมีสองอันนะฮะ โอเค ก็ขอจบการรีวิวมอดดาบเพียงเท่านี้